สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกล้วยนะคะ ในห้องเรียนคุณครูกล้วย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรเอ่ย เด็กๆอยากทราบไหมคะ วันนี้เราเรียนหน่วยของเล่นของใช้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของของเล่นและของใช้นะคะ คุณครูกล้วยมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆกัน คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง อีกรอบนะคะ คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ของเล่นหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้เล่นเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เกิดการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ มาดูประเภทของของเล่นกันนะคะ ของเล่นที่ทำจากไม้ ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก ของเล่นที่ทำมาจากผ้า และของเล่นที่ทำมาจากโลหะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ ภาพใดไม่ใช่ภาพของเล่น เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ภาพที่ไม่ใช่ของเล่นนั่นก็คือ กระปุกน้ำและก็หม้อนั่นเองค่ะ มาดูความหมายของของใช้นะคะ ของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ของใช้ที่ทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย มาดูของใช้ส่วนตัวกันนะคะ ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆ ของใช้ส่วนตัวก็จะมีนะคะ ช้อน แปรงสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว หวี สำหรับความหมายของของใช้ส่วนรวมนะคะ ของใช้ส่วนรวมหมายถึงสิ่งของที่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ และแบ่งปันกันใช้ได้ค่ะ ของใช้ส่วนรวมนะคะ ก็จะมีไม้กวาด ถังขยะ กรรไกร พัดลม นาฬิกาปลุก เป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูกล้วยต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันค่ะ